เฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี คืออ้าว โบแกโวย สวัสดีครับกลับมาพบกับ stepaum ใน Runvenger Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้อ้ำ ตื่นเต้นมากเอาจริงๆคือตื่นเต้นคือดูคลิป teaser มาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยกับสี่สาว BLACKPINK นะครับกับ pre-single ใหม่ของพวกเธอ How You Like That นั่นเองก็คือว่าคือตื่นเต้นมากๆมือสั่นจริงๆคือเราชอบลุคลิซ่าลุคที่2มากที่แบบเป็น piercing อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีดอกคือเปลี่ยนชุดเก่งมากเปลี่ยนไป4ลุคกระเทยหรือเปล่าชุดจริงชุดหลอกงี้ ได้เดี๋ยวเจอกันอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะถ้าเกิดชอบนะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปชม MV พร้อมๆกันกับอ้ำเลยนะครับผม ภาพสวยมาก
보란 듯이 무너졌어.
หุย jennie ดีลุงเนี้ย
엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐
สวยเด้อ
다시 캄캄한 이곳에 light up the sky
ชอบ rose สวยมาก
실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너의
ลงศพดอกไม้ ลงศพลงศพ
How you like that?
โอ้ย
How you like that?
อู้ บาดาบิง
Now, look at you, now look at me. Look at you, look at you, now look at me. How you like?
โหลิซ่าเท่มากอ่ะ
Look at you, now look at me. Look at you,
ฟาดเด้อฟาด
now look at me. How you like that? Your girl need it all and that's 100. Package me back
โอ้ยชอบมากนางสวยมากอะลิซ่า
What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye.
เฮ้ยเล่นมวยเยอะมากดีดีชอบ
꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. How you like that?
Yeah
You gon' like that?
นี่ rose สวยมากสวยมาก MV นี้โคตรสวย
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like
เออพันเนี้ยพันนี้ได้พันนี้ได้จริง
Look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? 날개 잃은 채로
เออ
어두운 나날 속에 갇혀 있던
โอ้ย jisoo ได้อยู่นะ
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
เฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
Bring out the garbage.
โอ้แกโว้ย เฮ้ยส้ม เฮ้ยดีดี เฮ้ย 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 part สุดท้ายอ่ะ part สุดท้าย ขอพักแป๊บนึงนะ ตั้งสติก่อน part สุดท้ายอ่ะเอ้ย vogue มากอ่ะ สวยมาก ใน MV สวยมาก แตกแตกแตกมากคือ part แบบ part สุดท้ายอะแตกมากแตกคืนนี้แกะเลยคืนนี้แกะเลยคืนนี้แกะ part สุดท้ายเลยแกะเลยแบบไม่มีอะไรกันแกะเลย ใจไม่ดี สไตล์ที่เห็นชัดๆเลยมันคือ ฮิปฮอป คือมันมีฮิปฮอปมีความเคป๊อป แล้วก็มี vogue ดีตรงนี้คือ vogue จริงๆมี element vogue จริงๆและท่าสวยมาก คือนาง chanting ด้วยเว้ยคือนาง chanting ในนั้นอะตุงตุงตุงตุดุดุงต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 ุดุดุง เอา vogue มาเลยจ้ะสี่แม่เนี่ยเอา vogue มาเลยเอา vogue มาเลย เลย เสริมเรื่อง dance กันนะครับ dance style เนี่ยคืออย่างที่เห็นคือ vogue คือมี vogue อยู่ในนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น hand performance ที่แบบไอ้ท่าน่ะ ก็คือแบบ vogue เลยแล้วก็มี floor work ซึ่ง floor work เยอะมากแล้วก็แบบมันดูแบบ sassy ดีแล้วก็แบบ you killed it you killed it you killed it BLACKPINK.
เรามาพูดถึง choreograph กันดีกว่า choreograph จะเป็นใครไปไม่ได้เลย ก็คือคาวฮานากามิ ซึ่งอ้ำมาตามเขามาตั้งแต่ม.5 แล้ว เขาทำ channel YouTube มาตั้งแต่แบบนานมากอะตอนนี้คือใน YouTube อะเขา subscriber ประมาณ 4 ล้านคน ขึ้นข้อมูลให้ข้างล่างแล้วกัน แล้วก็คือเขาว่าร่วมงานกับ BLACKPINK มาหลายเพลงมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Don't Know What to Do ดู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 อ่ะแล้วก็บูบายาแล้วก็ Kill This Love ก็คือแบบเหมือนคาวอะโตมากับ BLACKPINK เลย คือทำหลายเพลงมาก รอดู Dance Version ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ คือเขาจะทำเหมือนกับว่าสังเกตพวกมือหรือว่าพวกแบบ connect อะไรต่างๆเนี้ยมันค่อนข้างทำมาออกมาได้ดีอย่างเช่น part สุดท้ายที่มันแบบเทียบมือกันอะไรอย่างเงี้ยคือสวยภาพสวยมาก แล้วก็มีไอ้ที่มันเป็นแดนเซอร์แบบตีวงอ่ะ อันนั้นคือจำแบบภาพจำมากๆโคตรเท่ แล้วก็ท่าเนี้ย ที่ลิซ่าทำอ่ะ คือสวยมากท่านั้นคือแบบกวนตีนอ่ะ จำได้เลยจำได้ อันนั้นจำได้แบบจำได้ มาพูดถึงแฟชั่นกันดีกว่า คือฉากเปิดคือดีมากทวงบัลลังก์มาก คือรู้สึกว่าแบบฉันมาทวงบัลลังก์แล้ว ฉันมาทวงบัลลังก์แล้วจ้า ชาว BLINK ทั้งหลาย กลับมาได้แล้วมาดูฉันได้แล้วอะไรเงี้ย ทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยในลุคแบบ คือมันมีลุคหวานๆก็มีลุคแบบเท่ๆก็มีลุคแบบ sassy ก็มีครบรส เหมือนเขาใช้แบบความเอเชียมาเยอะมากใน MV เนี่ย คือ visual มันดูแบบสวยมาก คือแฟชั่นในนั้นอะคือมันมีหลายมิติมากในนั้น แล้วคือแบบเราชอบความแบบเอาหยิบเอาความเอเชียมาอย่างเช่นแบบว่าลุคที่ jisoo แบบข้างหลังเป็น background ไฟแล้วแบบข้างบนเป็นลมเยอะๆอะคืออันนั้นนะคือแบบมีความเอเชียมากๆ เราชอบแบบชอบที่เขาหยิบยกความเอเชียเข้ามาใน MV เนี้ยมันดูแบบเขาดูให้ความหมายกับผู้หญิงเอเชีย ซึ่งแบบเราไม่ค่อยเห็น ชัดๆใน MV ใคร แล้วก็อันนี้ที่ชอบมากก็คือชอบลุค rose มากที่เป็นแบบลงศพดอกไม้อะคือ เฮ้ยแม่งเท่อะคือเท่มากแล้วคือนางสะกดมาก แบบมองกล้องแบบปัวมาก แล้วก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือลิซ่าในลุคคลีโอพัตราเราว่าคือแบบคลีโอพัตราเลยเว้ย คือเป็นตัวแทนผู้หญิงเลยอะ คือแบบโชว์ความเฟมินิสต์ มากๆอะแล้วคือลุคเฉี่ยวมากแบบหั่นผมนางหั่นผม ประบ่า หน้าหมาคลีโอมากคลีโอพัตรามาก เหมาะสมเหมาะสมไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้ว มาพูดถึงเพลงดีกว่า รู้สึกว่าเพลงเนี้ยค่อนข้างแบบมีความเป็นบิ๊กแบงด้วยนะ รู้สึกว่าเป็นค่อนข้าง swag อะเหมือน เหมือน Bang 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 เขาบอกเลยว่า feel นะ คือ feel เพลงมัน swag แกกมาก มันจะมีความฮิปฮอปอะโดยเฉพาะแบบท่อนแบบไอ้ท่อนเนี้ย เออโคตร swag อะมันกวนตีนอะนึกออกปะคือ BLACKPINK ชอบทำแบบนี้ก็คือเป็นลูกผสมระหว่างแบบเพลง EDM 2 คือความฮิปฮอปซึ่ง EDM อะมัน based on house ซึ่ง house เนี่ยก็ได้ถูกพัฒนามาเป็น EDM ในภายหลังด้วย base ของเพลง House เองอ่ะมันก็จะสามารถเต้นสไตล์ Vogue ได้ ซึ่งความ Vogue มัน feminine อยู่แล้ว ซึ่งเพลงที่เขาใช้ก็คือเป็นเพลง EDM แล้วก็มันก็จะมีความ House มันก็เต้น Vogue ได้ใช่ป่ะ ซึ่งแบบมัน hype มาก มัน hype จน ริ้วเลย รู้สึกแบบใจระเบิด <laughs> รอดู Dance Video ไม่ไหวแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Reaction เพลง How You Like That ของ BLACKPINK สี่สาวสุดแซ่บนั่นเองนะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับอ้ำจะได้ทำ reaction อย่างนี้หรือว่าไลฟ์สไตล์อื่นๆที่เกี่ยวกับการเต้นมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ stepaum ขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
이젠 너의 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?